สวัสดีครับ ผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ FC ฮะวิดีโอคลิปนี้นะฮะ พรชัยจะพา FC ทางบ้านนะฮะมาดูเหรียญที่ นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาขายนะฮะ นักสะสมท่านนี้มาจากไหนเอ่ย FC ดูไว้นะฮะนะนี่คือซองนะฮะไม่ใช่กล่องนะฮะ ที่พรชัยขึ้นปกคลิปไว้ว่า เปิดซองมองเหรียญเด็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะในซองเนี้ยเป็นเหรียญอย่างที่ขึ้นปกคลิปไว้ไหมเอ่ยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะบางทีก็ตรง FC บางทีก็ไม่ตรงนะแต่ข้อมูลจากแอดมินมาน่าจะใช่แต่บางทีนักสะสมที่มันผ่านมาใช่ไหมบางคนบางท่านเนี่ยนะเขาส่งมาประเมินราคาอย่างนี้แต่บางทีเขาลืมใส่มาก็มีฉะนั้นก็เดี๋ยวเราอดใจรอดูว่า นะเปิดซองมองเหรียญเด็ดที่ขึ้นปกคลิปไปจะใช่ตรงตามปกคลิปหรือเปล่าโอเคเนาะ FC นักสะสมท่านนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักสะสม คุณกันหาใช่ไหมเอ่ยคุณกันหาเป็น FC จากจังหวัดนครสวรรค์นะ จากจังหวัดนครสวรรค์โอเคเนาะเดี๋ยวดู เหรียญจากจังหวัดนครสวรรค์กันว่าเป็นเหรียญอะไรจริงๆแล้วที่อยู่ในซองอ่ะ FC ก่อนเข้าดูเหรียญในซองนะฮะฝากสักนิดหนึ่งนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เอาละนะฝากด้วยเนาะฝากช่องของพรชัยซื้อขายเหรียญไว้กับ FC ด้วยนะฮะนักสะสมท่านใดนะฮะหากมีเหรียญต้องการขายอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกันก่อนนะฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะส่งมาที่ ID Line 09 0984095244จะจำ ID Line ตัวเองไม่ได้โอเคเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ ปื๊ดประมาณนี้ในซองไม่มีอะไรแล้วนะ ในซองไม่มีอะไรละวางไว้แอน FC ตามปกคลิปนะฮะที่พรชัยขึ้นปกคลิปไปใช่ไหม เปิดซองมองเหรียญเด็ดก็รู้สึกว่าจะได้มาไหมเอ่ยน่าจะได้มา FC ฮะนะน่าจะได้มาโอเคเนาะก็ FC นี่คือเหรียญ ภาพไม่คมชัด FC ฮะ นะ นี่คือเหรียญบาท1 ร.5ตราแผ่นดินนะฮะบาท1 ร.5ตราแผ่นดิน ชื่อ นะตรวจสอบดูก่อนเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยว ถ้าเป็นเหรียญแท้นะฮะเหรียญบาท1 ร.5ตราแผ่นดินนะฮะถ้าเป็นเหรียญแท้ ช่องของพรชัยรับซื้อนะฮะ ถ้าถามทางด้านราคา FC ฮะถ้าถามทางด้านราคาผ่านการใช้งานมากๆราคาเนี่ยอยู่กันที่หลักร้อยร้อยกว่าบาทนะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้อายุเขาเยอะบางเหรียญนี่สุดมากๆเลยเก่ามากๆนะฮะอาจจะชำรุดบ้างอะไรบ้าง นะแต่ถ้าผ่านการใช้งานสมบูรณ์อยู่ในเหตุการณ์ผิวเดิม ราคาก็ไปที่แล้วแต่เลย FC 300สวยจัดจัดผ่านการใช้ก็400ไปจนถึงตามสภาพ FC ถ้าสวยจัดจัดจริงๆนะ เหรียญใหม่สวยงามว่ากันที่หลักพัน นะว่ากันที่หลักพัน นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญบาท105ตาแผ่นดินนะฮะถ้าเป็นเหรียญแท้ช่องพรชัยรับซื้ออ่ะรบพรชัยตรวจสอบสักนิดนึงนะครับว่าเป็นเหรียญแท้ไหม เหรียญนี้เข้าเครือข่ายเหรียญแท้นะฮะ FC ดูก่อนเนาะ ครับ FC ดูจากเขาโครงแล้วนะฮะ บางทีเหรียญเก่ามากๆเนี่ยนะฮะจะต้องดูเนื้อเหรียญด้วยนะเพราะว่าเหรียญบาท105ตาแผ่นดินเนี่ย ก็มีแบบ เขาโครงที่ไม่ใช่เนื้อเงินแท้ก็มีนะฮะโอเคเนาะที่พรชัยเคยทำคลิปไปนะฮะเหรียญนี้ก็เข้าเครือข่ายเหรียญแท้นะฮะแต่ราคาเหรียญนี้จะไม่สูง FC เพราะว่าเหรียญเขาเห็นไหม เขามีตำหนิตำหนิชัดเจนเลยแล้วก็คำว่าบาทหนึ่งก็ไม่ชัดเจนเห็นไหมอย่างนี้ราคาก็ไม่สูงนะฮะแต่อย่าลืมนะฮะถ้าสวยสมบูรณ์ผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์ก็เริ่มไปถึง400แต่ถ้าผิวเดิมจัดๆเลยนะฮะ นะผิวเดิมจัดๆเลยเนื้อเงินสาดผิวลุงผิวไฟอยู่นะฮะเขาก็จะเก่าแบบนี้แหละผิวเหรียญนะแต่เขาเก่าแบบเหรียญคล้ายๆไม่ผ่านการใช้เสียราคาก็หลายตังค์อ่ะซื้อทุกสภาพฮะบาท105ตาแผ่นดินจะมีรอสอหรือไม่มีรอสอก็ตามเหรียญนี้ไม่มีรอสอนะโอเคเนาะแบบไม่มีรอสอเนี่ยจะหาพบเจอได้ง่ายกว่าแบบมีรอสอนะ แล้วเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งนะเรามาดูอีกเหรียญหนึ่งที่ ขึ้นปกคลิปไว้FC สรุปแล้วได้มา2เหรียญจริงๆนะอันนี้จะเป็นเหรียญรัชกาลที่6นะจะเป็นเหรียญรัชกาลที่6เป็นปี 2460อ่ะสภาพก็ผ่านการใช้งานเยอะนะ FC นะประมาณเนี้ย <laughs> อย่างนี้ราคาไม่สูงนะ FC นะราคาไม่สูงนะ FC เห็นว่าขอบเขาเสียหมดละ ประมาณเนี้ยโอเคเนาะอย่างนี้ราคาไม่สูง นะแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์จัดๆก็ว่ากันที่ตอนนี้ FC ก็จะอยู่กันที่หลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองนะเว้นแต่เหรียญจะสวยจัดๆเลยนะฮะเนื้อเงิน สภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะเนื้อเงินสาดผิวทองผิวไฟเปล่งประกายออกมาอย่างนั้นนะถือว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บสวยอย่างนั้นเนี่ย FC ว่ากันเผลอแตะหลักหลายๆร้อย สวยจัดอาจถึงหลักพัน นะสำหรับเหรียญ1บาท รัชกาลที่6ช้าง3เสียนโอเคเนาะอ่ะ2เหรียญนี้ตรงปกคลิปนะ FC 2เหรียญนี้ตรงปกคลิปนะแล้วก็ติดมาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น10 บาทที่ลึก2สีนะ2สีที่ลึก FC 2สีที่ก็รับซื้อเหมือนกันนะ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแต่ราคาเกินหน้าเหรียญแค่2บาท3บาทเท่านั้นเองนะฮะ10บาท2สีที่ลึกนะราคาเขาไม่สูงโอเคเนาะถ้าเป็นวาระเด็ดๆอย่างคุดกับเอเปกเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยได้เป็นร้อยเหรียญหนึ่งนะฮะแต่เป็นวาระย่อยๆนะฮะก็จะได้กันเกินหน้าเหรียญแค่2บาท3บาท นะ โอเคเนาะเอาวางไว้หลังจากนั้นก็จะได้เหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญ ทองแดงตาจอปลอนะฮะทองแดงตาจอปลอได้มาเหรียญหนึ่ง เนาะผ่านการใช้งานรู้สึกว่าจะเป็นผ่านการใช้งานเยอะนะเซตนี้โอเคเนาะ เอาใครมีติดต่อมานะฮะเหรียญทองแดงตาจอปลอไม่ว่าจะเป็นซีกเซี่ยวอัดและโสลดนะฮะรับซื้อทั้งหมดเลยนะไปตรวจดูซิว่าท่านมีเหรียญทองแดงตาจอปลอหรือไม่ก็จะมีพระสยามเทวาธิราชอย่างนั้นก็รับซื้อทั้งหมดเลยนะแต่ราคาล่ะอ่ะบอกราคาเลยดีกว่านะฮะ ไม่กลัวทัวร์ลงนะฮะ ผ่านการใช้งานมากๆ FC ฮะ ราคาเล่นหากันเนี่ยอย่างเนี้ย FC เล่นหากันหลักสิบเองนะ เพราะก็ผ่านการใช้งานเยอะนะก็ผ่านการใช้งานเยอะนะจะเล่นหากันแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะราคาเขาไม่สูงนะฮะต้องบอกไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อน FC เหรียญเก่าโบราณเนี่ยนะฮะถ้าผ่านการใช้งานเยอะๆอย่างนี้แล้วเนี่ยทั้ง3เหรียญนี้ถือว่าผ่านการใช้งานเยอะเห็นไหมขอบบิ่นหมดเลยเนี่ยนะ อย่างเงี้ย FC ซื้อกันได้หลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะนี่ก็ค่อนข้างจะบิ่นเยอะนะสุดเยอะว่าอย่างนั้นเถอะเนาะ นะถ้าประปาสันนิษฐานนะแอดมินก็จะประเมินราคาตามสภาพถ้าเป็นซีกเซียวอัดและโสลดนะ นะถ้าลวดลายจางหมดแล้วนะผิวเหรียญบุก่อนอย่างเงี้ยราคานี้ FC บอกก่อนนะฮะซื้อกันแค่10บาท20บาทเท่านั้นเองนะเว้นแต่สวยจัดๆนะราคาหลายร้อย หลายร้อยถ้าสวยผิวเดิมจัดๆอาจแตะหลักพันซีกเสี้ยวอัดและโสลด นะเราต้องแยกสภาพด้วยนะเพราะการตลาดเนี่ยไม่ได้ประกาศรับซื้อเหรียญโบราณราคาแพงนะฮะ เขาประกาศรับซื้อเหรียญส่วนใหญ่ก็จะผลิตน้อยหายากเหรียญตัวอย่างถึงจะมีราคาแพงผลิตน้อยหายากเหรียญหมุนเวียนบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็เหรียญสภาพสวยเท่านั้นสมบูรณ์เท่านั้นที่จะมีราคาแพงนะฮะถ้าอย่างเหรียญโบราณใช่ไหมเอ่ยนะอย่างเจ้าของเหรียญท่านนี้เขารู้แต่ปาบอก F ชุดเทียพรชัยบอก FC ทางบ้านนะฮะว่าถ้าเหรียญโบราณนะฮะผ่านการใช้งานเยอะผุก่อนสนิมจับ ราคาเล่นหากันหลักสิบหลายๆสิบหลักร้อยเท่านั้นเอง เนาะใครมีติดต่อมานะฮะนะใครมีติดต่อมาก็ตรงนี้เป็นเหรียญ10 บาท2สีใช่ไหมวาระย่อยอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ลึกโอเคเนาะก็วันนี้วางไว้ อันนี้พับมาเลยเชียวจะได้ไหมเอ่ยเนี่ย FC <laughs> อันนี้ธนบัตรนะธนบัตรชนิดราคา1 บาทสมัยรัชกาลที่9นะฮะ FC ใครมีธนบัตรเนี่ยอย่าไปพับนะฮะอย่าไปพับธนบัตรนะจะเก่าแล้วก็ช่างนะ FC อย่าไปพับธนบัตรนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน FC อย่าไปพับนะฮะถ้าพับแล้วจบเลย นะถ้าเป็นแบงก์เก่าด้วยปกติเนี่ยธนบัตรแบงก์เก่าใบเก่าเนี่ย FC ช่องทั่วไปเขาก็ไม่เชิงประกาศรับซื้อนะแต่ช่องของ พรชัยแล้วก็ช่องของป้าปานะช่องพี่ช่องน้องเนี่ยนะยังช่วยรับซื้ออยู่กันบ้าง นะรุ่นไหนรุ่นไหนก็มาคุยกับแอดมินเอาผ่านการใช้งานแล้ว หรือไม่ผ่านการใช้งานนะฮะธนบัตรนะมีราคาซื้อขายเกินหน้าแบงค์ ไม่มาก ยิ่งเป็นแบงค์ผ่านใช้แล้ว FC ฮะแทบจะเกินหน้าแบงค์ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะอยู่กันที่หลักบาทหลักสิบเว้นแต่แบงค์นั้นจะติดตำนานแบงค์ที่ค่อนข้างหายากวงการเขาอาจจะราคาสูงบางแบงค์นะโอเคเนาะก็เดี๋ยวค่อยใครมีธนบัตรรุ่นไหนก็เดี๋ยวส่งรูปมาประเมินราคากันแต่2ใบนี้ FC ดูแล้วเนี่ย ก็ น่าจะเป็นแบงค์ที่ขาดการเก็บรักษาเนาะ ก็พับมาเลยประมาณเนี้ย โอเคเนาะ FC คลิปนี้อ่ะใครดูแล้วไม่เข้าใจเดี๋ยวรีคลิปกลับไปดูเอานะรีคลิปกลับไปดูเอาวันนี้นะ ช่องพรชัยพา FC เนี่ยมาเปิดซองนะมาเปิดซองมองเหรียญเนาะก็ได้เหรียญมากันประมาณนี้ นะ FC ฮะอ่ะทีนี้ก่อนจบรายการนะฮะก่อนจบคลิปเนี่ย FC ฮะถ้าหากท่านมีเหรียญ นะ บาท105ตาแผ่นดินนะฮะ แล้วก็เหรียญตาจปลนะฮะ FC นะ ช้างสามเสียนไม่ว่าจะเป็นปีพศลศอะไรนะฮะเนี่ยเห็นไหม FC ก็ส่งมาแค่นี้บางคนบางท่านใช่ไหม เขาแบบเขาส่งมาแค่นี้นะฮะเขาหักค่าจัดส่งแล้วเขาเหลือเงินจากการขายเหรียญในช่องของพรชัยเนี่ยเขาเหลือเงินเป็นของเขานะฮะ เขาก็ยินดีนะทางเราก็รับซื้อนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องรอบางคนบางท่านก็ยังไงดีมีเหรียญแค่นี้แต่กลัวจะไม่ยังไงกลัวช่องพรชัยเนี่ยจะไม่รับซื้อใช่ไหมให้ FC เพิ่ม ID Line แล้วก็ส่งเหรียญมาทางเราไม่ว่าอะไรนะท่านจะได้เหลือเงินของท่านเป็นยอดเงินหลายร้อยหรือเข้าหลักพันพันกว่า 2,000 3,000 เอาง่ายว่าหลักร้อยดีกว่านะหากค่าจะส่งแล้วท่านขายเนี่ยตกลงกับแอดมินนะเนี่ย ส่งมา 2-3 เหรียญท่านจะได้เงินหลักร้อยไม่ว่าจะเป็น100 200 300เหลือเป็นของท่านถ้าท่านพร้อมส่ง นะเรายินดีรับซื้อนะยินดีรับซื้อเหรียญจาก FC ทุกสาขาทุกอาชีพนะ ไม่เว้นแม้แต่เหรียญที่อยู่กับชาวไร่ชาวนานะชาวไร่ชาวนาก็ปปานี่แหละพรชัยนี่แหละนะชาวไร่ชาวนาก็เหมือนกันฮะอาชีพชาวไร่ชาวนาเหมือนปปาเนี่ยถ้าท่านมีอย่างนี้ แอดมินประเมินราคาให้แล้ว 2-3 เหรียญเนี่ยนะท่านอยากได้เงินแค่ตรงนี้คุ้มค่าจะส่งท่านแล้วส่งมาแค่นี้ทางเราก็รับซื้อนะฮะแต่เหรียญที่ต้องดูด้วยนะฮะนะถ้าเป็นเหรียญแบบนี้ FC ส่งมา 2-3 เหรียญก็ยังได้ราคานะแต่ถ้าเป็นบางเหรียญนะส่งมา 2-3 เหรียญเนี่ย FC ไม่คุ้มค่าจะส่งนะฮะ ไม่คุ้มค่าจะส่งก็เข้ามาศึกษาด้วยเนาะถ้าเป็นเหรียญโบราณเนี่ย FC ฮะไม่กี่เหรียญใช่ไหมก็จะคุ้มค่าจะส่ง อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอาใครมีเหรียญติดต่อขายก็เพิ่ม ID Line นะฮะ0984095244 ขอบคุณเจ้าของเหรียญจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ฝากขอบคุณ FC ที่ติด FC อย่าลืมกดติดตามรับชมช่องของพรชัยนะกดติดตามไว้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ โอเคเนาะอ่ะเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไป คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ